พิซซ่าพิซซ่าเอเลียครับ พิซซ่านี่อร่อยมากเลยนะครับ อืมกี่บาทเหรอครับ โอ้ประมาณล้านหนึ่งอ่ะฮะล้านหนึ่ง พิซซ่าคิดอะไรล้านหนึ่งวะเอ๊ะเดี๋ยว ไปจ่ายตังค์จากคนดูดีกว่า อ้าวนี่ไงคนดูอ้าวพวกคุณอะติดตามให้ผมหน่อยนะครับถ้าผู้ติดผู้ติดตามผมสามพันเท่ากับเงินหนึ่งล้านนะครับ คือถ้าผู้ติดตามผมอะมีสามพันจะเท่ากับเงินหนึ่งล้านที่จะมาจ่ายไอเอเลียดนี่นะครับ เออช่วยติดตามหน่อยนะครับตอนนี้ผมต้องการ เงินไปจ่ายหนี้ของเอเลียดครับผมปั่นมันอยู่นะครับ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องเดอะทิวอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Forsaken อีกแล้ว Forsaken อีกแล้วนะไม่รู้ว่าเบื่อไม่เบื่อเลย เปิดเพลงก่อนนะนะ ตอนนี้ครับดูเซกดูเซก้านะครับ skin วาย ทู เค หรือเปล่าใช่ มัน เดี๋ยวสิตอนนี้ครับผมซื้อตัวเกือบหมดแล้วผมจะเก็บตังค์ไว้ซื้อนอริในอนาคตน่าจะมาเร็วๆนี้เดือนนี้แน่ๆผมว่าเดือนนี้แน่ๆถ้าไม่ใช่เดือนนี้นะผมยอมตัดหัวโล้นเลย หยอกหยอกหยอก ถ้าไม่ใช่เดือนนี้นะ ผมผมถ่ายคลิปเต้นเลยอะอะ หรือเปล่าอะไม่เอาดีกว่า เอาถ่ายคลิปอะไรดีทุกคนช่วยเม้นต์มาบอกหน่อยนะครับว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเอ่อ ถ้าเกิดสมมุตินะถ้าเกิดเอ่อ Forsaken ไม่อัปเดตเดือนนี้จะให้ผมทำอะไรให้ทุกคนมีคอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้หนึ่งนาทีนะครับ นี่โอ้โหทูทำไมตรงสามวะ โดนกระชับปูนไล่อยู่นะครับ เมื่อกี้เหมือนโดนเชนยิงด้วยแต่ก็ ไอเชนก็ยิงว่าว นี่ทูทำ milestone สามโคตรเท่อะอยากฟาร์ม milestone แต่มัน มีคนไม่อนุญาตอะ จริงๆโหทำไมในโซนนี้ไม่ทำ milestone อะ อุ้ย เจสัน milestone สี่เออ เนี่ยทำไมโซนนี้มีแต่คนมี milestone วะ อยู่ในนี่นะไอ้นี่มันมี skin milestone นี่หว่าไอ้ชาเนี่ย ชาลอตลิลลี่ชาลอตลิลลี่อ่ะไม่ใช่ดิชาลอตลิลลินอะ เนี่ยไอ้คนเนี้ย เนี่ยไอ้เนี่ยมันจำได้ว่าจำได้ว่าเออโอ้โหเจอ milestone อะไรเชี่ย โอเค เออไหนๆก็ไหนนะไม่มีอะไรทำมารีวิว skin กันครับ อันนี้ผมมีไมผมมีแค่ milestone สามตอนนี้เวลก็สิบหกแล้วใกล้ได้ milestone สี่ ก็ผม skin ที่ผมชอบใช้คือ skin คลาสสิกส่วนตัวผมนะ ตอนผมใช้อ่ะ มันผมอ่ะไม่ค่อย lag แต่ถ้าผมใช้พวก skin เออ อันเนี้ยเอออะไรวะ Darkness ถึง เอออันเนี้ย B B วัน X อ่ะ ผมอะ lag มาก เอามาคูคิด skin เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นแต่ก็มี skin นะ skin แรกคือ skin เด็กปัญญาอ่อน เอ้า skin แรก skin เด็กไอ้นี่นะครับแล้วก็คู่สามคู่คู่เทียนะครับ หรือเปล่าอัน อ่าแล้วก็ดูเด็กฟันดำแล้วก็ อ่านว่าอะไรชื่อแต่ละอันของคู่คิดว่าอ่านไม่ค่อยออกแล้วก็อันนี้พาเพลัส กับมาเฟโซแล้วก็วันมอร์ไทม์นะครับ อืมเจสันก็มีแค่ milestone หนึ่งไวพัมกินอีสเตอร์ริปเปอร์ฮิตอีทบ็อก แล้วก็เข้าไป เคล เควินบาร์เบอร์แวนตี้ จอห์นโดมีแค่สอง skin คือเดมอนคิงกับแอนฮิเลชั่น Survival คงไม่ทันแล้วอันนี้ชลสกิมี milestone สี่แล้ว ไหนดูสิมันคือเอ่อภารกิจเดิมนะ ฟาร์ม milestone noob ให้ได้ ภารกิจเดิมเลย อันดับแรกปั่นเครื่อง อ่าฮะ ถ้าผมเงียบไม่ต้องสงสัยนะตั้งใจปั่นเครื่องอยู่เผื่อปั่นผิด อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ จึ๊บ จึ๊บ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  อืมอืมเสร็จแล้ว อยากทำ quest วิ่งโคล่านะ แบบติดเนตัสเลยแบบวิ่งไปตูนอะทุกคน อ่าฮะอ่าฮะ ถ้าผู้ติดตามสามพันจะเปิดเทอม คิว แอนด์ เอ นะครับ โอ้โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย why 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 เชลสเกเชลสเก no no โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิด สวยแล้วกูสวยแล้ว ขอบคุณขอบคุณอีเลียดอีเลียดขอบคุณมากอีเลียดโอ้โหโอ้กูได้พิซซ่าโอ้โหโห โอ้ยโอ้ยทุกคนทุกคน นี่กูรอดกูรอด โอ้ยยังไม่ได้ทำ quest เลย โอ้ย ทุกคนผมไม่ได้ทำ quest ตายเลย เฮ้ย milestone หนึ่งแล้วเหรอวะเกต ทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่คนมี milestone วะ อ๋อ กาบี้ก็ช่วยผมแล้วอะแต่แบบ กาบี้เขาก็ช่วยผมแล้วนะแต่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมจะไม่แบบอย่าผมจะไม่แบบอย่าไปคงอย่าไปขี้อย่าไปสนใจ ชื่อสมัยตรงสีน่ากลัว คนนี้เล่นมากี่ครั้งแล้วเนาะทำไมเขาเล่นเก่งจัง ไอเวนเอ้ยซ่อนซะด้วย รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดี skin เนี่ยคือความจริงนะ skin เนี่ยคือ skin เพื่อนของ วัน X Skin B Trade เว้ยทุกคนเนี่ยโอ้โห ไว้ผมยาวมากี่ปีเนี่ย โหดาบแต่ดาบยาวมากเลยนะ เนี่ยครับชิ้น skin agent นี่ขอดูฟันขาวๆนะครับ โอ้ยเหมือนรู้ว่าถ่ายอ่ะเนี่ย เฮ้ยขอดูฟันหน่อยอยากเห็นฟัน ขาวเปล่าขาวเปล่าเออเออเจสันมายิงแม่งเรียบร้อยกระสุนไม่ออกครับโดนครับตอนจังหวะนี้ครับ นี่นี่เรียบร้อยครับโดนครับดูดูสิ จะรอดไหม ถ้าไม่รอดดูสิจะรอดไหมเออ เรียบร้อยครับโดนตัดคอครับจื้อไม่โดนนะฮะเรียบร้อยหัวขาดครับโอ้ หัวไม่ได้หัวขาดนะหัวหายไปเลยเหลือแค่หมวก นี่มันไล่ชัสกี้ milestone สามนะครับ เอ้ย เออเรียบร้อยเรียบร้อย ดูสิรอดไหม ร้านแมนร้านแม่ไหนฮะ เรียบร้อยครับไม่รอด ไอ้นรกส่งมาเกิดเอ้ยเนี่ยกลับกลับบ้านไปไปไปกลับบ้านไป กลับบ้านไปนรกส่งมาเกิด เออผมตอนนี้ผมอยากรู้มากเลยว่านอรี่ถ้ามันเข้ามามันจะกี่บาทผมฟาร์มตังไว้เลยเนี่ยทุกคน double light skin ที่เรา double light มีตัวทำหัวโล้นด้วย โคตรเท่ตัวทำหัวโล้นอะ มันไม่ใช่แค่เท่แต่มันเท่ระเบิดนกอินทรี เฟรมบอยแม่งมีสองตัวเลยโอ้ skin แม่ง โอ้ยแค่ ไม่ใช่เออเปล่าเปล่าทุกคน เฮ้ย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ออกไปแต่งตัวเป็นคุกคิดมาเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยดูฟันดี โอ้ยบดูดูเด็กฟันดำบู เด็กฟันดำ ไม่ค่อยอยากทำ quest ตรงนี้เลยเราสังหรณ์ไม่ค่อยดีโอเคไม่ได้ทำละ มันมาเลยโอ้ ชิบหายอีเลียตายอีเลียตาย โอ้ยอีเลียตายนี่คือแบบ ว้าวุ่นอะนะครับ กอร์ดอนแรมซี่นะครับทำคุยกับผมเนี่ย ทุกคนรู้เปล่ากอร์ดอนแรมซี่เนี่ยเล่นเล่น Forsaken เหมือนกันนะ อืม โอ้ย เนี่ยทุกคนบอกคืออัสเล่เนี่ยเราคืออัสเล่เนี่ยไปหาทูทำเพื่อนรักดีกว่า ไม่ใช่เลยไอ้เหี้ย อัสเล่งบน้อยอะทุกคน ไงหวัดดีกอร์ดอนแรมซี่ ผมโดนผมโอ้โดนด่าแน่เลยเนี่ยมาโอ๊ย โดนด่าแน่เลยเนี่ยมาแย่ง quest คนอื่นเนี่ย โดนแล้วกูโดนด่าแล้วมันลั่นใส่กูแล้ว บุดุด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  มันใช้ข้อรับ nature เรียบร้อย เอ๊ะ เมื่อกี้ผมโอ้โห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  โอ้ย อุ้ย โอ้ยทุตามทุตาม กุหลาบกุหลาบ อายอายโอ้ติดสถานะเลือดไหลอีกกู โอ้โอ้ ควิปช็อต เรียบร้อยครับ เกือบตายทุกคน โอ้ตอนต่อไปดูซิใครเป็น นี่ครับ นายท้อแท้แล้วใช่ไหมทันเดอร์ อืม นายท้อแท้แล้วเอ้ย ไม่ดิขอโทษนะเมื่อกี้พูดผิด หวัดดี เฮ้ยนายรังเกียจฉันเหรอพวก เฮ้ยกูเดินตามมึงก็หนีกูเนาะเกลียดกูเหรอถามจริง เฮ้ย เฮ้ยทุกคนผมโดนรังเกียจว่ะ อ่า ท่าแนวผมเต้นที่โรงเรียนโคตรบ่อยเลย วัน วันเนี้ยคือแบบ ผมว่าผมแพ้ผมว่าผมไม่รอดผมไม่ค่อยชอบด่านเนี้ยที่จุกมันแบบ เยอะแบบเยอะเหี้ย เอาดิพวก มาเดี๋ยวเรียก ผมเล่นอีเหลียคนแรกเลย มันตัวปัญหา นี่อีเลียด จะเออีเลียด โห ไม่ฉันไม่ให้แกโยนพิซซ่า แกโยนแกโยนเหรอ โอ๊ย อีเลียดมันอยู่ไหน เรียบร้อยครับอีเลียดตายอีเลียดตาย พวกมึงเนี่ยมา มาดิ ไอ้แมทเนี่ย โดนไปแก๊งครับเป็นแก๊งนะตรงนั้นอ่ะ โอ้ยเนี่ยเนี่ยมึงมึงได้เห็นผมตายแล้วเนี่ย โอ้ยเพื่อนกลัวน่ะ ฮะ
来いよ。
อือหือ ไอ้แม็ก เรียบร้อยครับ ผัวไปแล้วเมียตามมา ผัวไปแล้วเมียตามครับผัวรู้จักเปล่าผัวไปแล้วเมีย เจ้ารู้จักเขาว่าผัวไปแล้วเมียตามไหม เฮ้ย ทำไมเมียไม่เก่งกว่าผัววะ มาดิเกต เกตกวนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะกลายเป็นซีโร่เกตไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเวลามันลดเร็วจังวะตอนเนี้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผัวไปแล้วเมียตามครับมาเกตมา มาตัวหนึ่งใช่ด้วยโหดจัด โหดจัด เรียบร้อยครับชิลกี้มาคั่วคาดกู เราจะเก็บมันไว้รัดแมนดีกว่า ผู้ทำโดน คุกเข่าซะ <laughs> ไม่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดน่าจะกวนตีนสุด แน่เอาร่างปลอมมาหลอกสัตว์ด้วย มัน มันอยู่กวน สวัสดีครับนักกินไก่ เออ เออกูลืมเพลงได้ไง ตื่นขึ้นซะ เอาเฮ้ยร่างจริงอยู่นู่น มาอันนี้เรียบร้อย เรียบร้อยครับ yes มันเอ็กผมเวลเก้าสิบเจ็ดแล้ว yes เพื่อนผมเข้าตามมา มีแปดพันแล้ว กล่องบัก เออตาต่อไปโอ้ ครูคิด milestone สี่เหรอ ครูคิดเหรอ ก็น่าจะได้อยู่แต่ไม่รู้ว่า พิซซ่าเดลิเวอรี่ของครูคิดมันถ้าเกิดผมกดโค้ดเบอร์เกอร์มันมันจะนี้ไหมมันพิซซ่าเดลิเวอรี่มันจะเห็นไหมถ้ามันไม่เห็นก็เป็นสิ่งที่ดีมาก ที่ผมมาฟาร์ม milestone noob เพราะมัน noob มันเล่นง่ายแถม milestone มันเท่ด้วย อะไรครูคิด milestone ว่ะ เอาจัด ชื่อครูคิด milestone ได้ด่านมันด้วยว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นพ่อมันด้วยว่าวันดีเอียด สวัสดีสาวกล้ามตัวอยู่ด้วยกัน ไอ้มัน มือไวกันจังวะ อยากได้โน้ตบุ๊กอะ ผมจะได้ทำ quest ได้เร็วๆ เอ้ยเออ เอาว่ะครูคิดฆ่าพ่อว่ะเอาว่ะเอาจัดเอาจัดครูคิดฆ่าพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครูคิด นั่นนั่นนั่นแนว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  แนวแนว แน่นะ อุ้ยครูคิดไม่เอาแบบนี้หรอพวก อีเลียดอีเลียดพิซซ่ากูล่ะอีเลียด อีเลียดพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าอีเลียด พิซซ่ากูล่ะ พิซซ่า โอ้เอ้ยกินพิซซ่าแล้วเลือดไม่เพิ่มหมายความว่ายังไงวะอี โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็สั้นๆแบบนี้แหละครับ เออใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับจุ๊กรู